สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอตำนานหรือประวัติเรื่องราวของหนุมาน หรือลิงเผือก ผู้ได้ชื่อว่าเป็นทหารเอกคู่ใจของพระราม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์ที่มีฤทธิเดชสามารถต่อกรกับทศกัณฐ์ได้ นั่นก็คือหนุมาน เป็นลิงที่มีฤทธิ์มาก สามารถสำแดงเดชได้หลายประการ เช่น การขยายร่างกายให้ใหญ่โต และยื่นหางให้ยาว นอกจากนี้หนุมานยังได้ชื่อว่าเป็นอมตะ คือไม่มีวันตาย มารดาของหนุมานเป็นนางฟ้าชื่อว่าอัญจนา แต่ถูกสาปให้เป็นวานรี บิดาคือพระพาย มารดาคือนางสวาหะ พระอิศวรมอบให้พระพายนำเทพอาวุธและกำลังในกายของตนทิ้งเข้าไปในปากของนางสวาหะจนนางตั้งครรภ์ แต่กำหนดให้พระพายรับเป็นบิดา หนุมานมีของวิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด คือกุณฑลหรือต่างหู ขนเพชร และเขี้ยวแก้วที่กลางเพดานปาก ลักษณะสีของหนุมาน หนุมานเป็นลิงเผือก มีกายสีขาว เป็นสีประจำกาย รูปร่างงาม มีนิสัยเจ้าชู้ และมีภรรยามาก เมื่อสำแดงฤทธิ์จะมีสี่หน้า แปดมือ นอกจากนี้ยังมีลักษณะประจำกายอื่นๆ เช่น สวมกุณฑล มีขนเพชร มีเขี้ยวเป็นแก้ว และหาวเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานยังได้ชื่อว่าเป็นอมตะ คือไม่มีวันตาย เนื่องจากเป็นบุตรของพระพาย หรือเทพแห่งลม กับนางสวาหะ ด้วยเหตุนี้ เมื่อหนุมานมีอันตรายถึงตายแล้ว เพียงแค่มีลมพัดมา หนุมานก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ด้วยอำนาจของพระพายผู้เป็นบิดา ระหว่างที่พระรามออกเดินทางตามหานางสีดา จนพลัดมาถึงป่ากัดลีวัน ซึ่งหนุมานใช้เป็นที่จำศีล เหล่าเทพารักษ์ร่ายมนต์บันดาลให้พระรามเหนื่อยและหลับอยู่ที่นี่ เพื่อรอพบหนุมาน ฝ่ายหนุมานเมื่อออกจากการจำศีลก็ท่องเที่ยวไปในป่าจนมาพบพระรามนอนหนุนตักพระลักษณ์หลับด้วยความเหนื่อยอ่อน และเห็นพระลักษณ์มีลักษณะรูปงาม ผิวกายสีเหลืองอ่อน ดังทองทา ส่วนพระรามก็มีผิวพรรณสีเขียวมรกตสดใส จึงแปลงกายเป็นลิงน้อยขึ้นไปขย่มใบไม้ให้ร่วงหล่นมาใส่พระลักษณ์ พระลักษณ์เกรงว่าพระรามจะตื่น จึงได้ไล่ลิงน้อยให้หนีไป ทว่าไม่ได้ผล ลิงน้อยโผนเข้าหาพระลักษณ์พร้อมแย่งธนูไป พระลักษณ์จึงปลุกพระราม เมื่อพระรามตื่นขึ้นมา พบหน้าลิงน้อย ก็เกิดความเอ็นดู เห็นกุณฑล ขนเพชร มีเขี้ยวแก้ว คงไม่ใช่ลิงธรรมดาเป็นแน่แท้ แต่พระลักษณ์กลับมองไม่เห็นอะไรเลย ลิงน้อยเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็รู้ว่าพระรามเป็นพระนารายณ์อวตารลงมา ดังที่แม่ คือนางสวาหะเคยบอกไว้ หนุมานจึงคืนร่างแสดงตน พร้อมถวายธนูคืน แล้วถวายตัวรับใช้พระรามต่อไป วีรกรรมที่สำคัญของหนุมาน คือตอนที่พระรามหลังจากที่ถูกมายราบจับไปขังไว้ที่เมืองบาดาล มายราบเจ้าเมืองบาดาล มีกล้องยาวิเศษพร้อมมนต์สะกด เมื่อเป่ายาและร่ายมนต์ก็สามารถสะกดคนให้หลับหมดได้ มายราบได้รับบัญชาจากทศกัณฐ์ให้มาช่วยรบกับพระราม ก่อนทำศึกกับพระราม ทั้งนี้พระรามก็ฝันว่าราหูมาบดบังพระอาทิตย์แล้วจับไปได้ พิเภกทำนายว่าพระรามจะถูกลักพาตัวไป แต่จะรอดกลับมาได้ เมื่อใดที่พระอาทิตย์ขึ้น พระรามก็จะพ้นเคราะห์ หนุมานจึงพยายามหาทางป้องกัน โดยเนรมิตกายให้ใหญ่โต อมพลับพลาที่ประทับของพระรามเอาไว้ ภรรยาและบุตรของหนุมาน ภรรยาคนแรกคือนางบุษมาลี ซึ่งเป็นภรรยาคนแรกของหนุมาน ได้พบกันเมื่อหนุมาน ชมพูพานและองคต จะเดินทางไปกรุงลงกาเพื่อสืบข่าวเรื่องนางสีดา ระหว่างทางไปเจอเมืองหนึ่ง ตั้งอยู่กลางป่า ไม่มีทหารอยู่เลย หนุมานแปลกใจ จึงขอเข้าไปดู ก็ได้พบกับนางบุษมาลี นางฟ้าที่พระอินทร์สาปให้มาอยู่ในเมืองนี้แต่เพียงผู้เดียว สาเหตุ เพราะนางดันไปเป็นแม่สื่อแม่ชัก ให้แก่นางสนมของพระอินทร์กับท้าวตาวัน โดยนางบุษมาลีจะพ้นคำสาปได้ก็ต่อเมื่อทหารเอกของพระรามที่หาวเป็นดาวเป็นเดือน โยนนางกลับขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่งนางไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อหนุมานได้เจอนางบุษมาลีก็นึกรักมีใจปฏิพัทธ์ต่อนางทันที ดังนั้นเมื่อสอบถามจนรู้ความ ก่อนจะโยนนางกลับขึ้นสวรรค์ หนุมานก็ได้นางเป็นเมียเสียก่อน แต่ถึงจะรักนางบุษมาลี หนุมานก็ไม่ยอมให้เรื่องผู้หญิงทำให้เสียงาน และก็ไม่ลืมสัญญาที่จะส่งนางกลับขึ้นสวรรค์ ภรรยาคนที่สองคือนางเบญกายธิดาของพิเภก ทศกัณฐ์ลักพาตัวนางสีดามาแล้ว ก็วางแผนก็จะให้พระรามเลิกตามนางสีดา จึงให้นางเบญกาย หลานสาว แปลงกายเป็นนางสีดา ตายลอยน้ำมา ทำให้พระรามที่ได้พบศพเสียใจมาก แต่หนุมานผู้มีปฏิภาณดีมาก สังเกตเห็นว่าศพนี้ไม่น่าจะใช่ศพนางสีดาตัวจริง จึงให้พิสูจน์ด้วยการเผาร่างนั้น นางเบญกายทนร้อนไม่ไหว ก็ปรากฏตัวจริงออกมา พระรามให้พิเภกผู้เป็นพ่อเป็นผู้พิพากษาลงโทษเอง พิเภกให้ประหารชีวิตเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดี แต่พระรามเห็นใจจึงยกโทษให้ และให้หนุมานพากลับไปส่งที่กรุงลงกา ระหว่างทางหนุมานได้เกี่ยวพาราสี จนได้นางเบญกายเป็นเมียอีกคน มีบทกับหนุมานคืออสุรผัด และภรรยาอีกคนของหนุมานคือนางสุพรรณมัจฉา นางสุพรรณมัจฉาเป็นบุตรของทศกัณฐ์กับนางปลา ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ทศกัณฐ์ได้แปลงกายเป็นปลาลงไปสมสู่จนกำเนิดบุตรขึ้นมา แม้ทศกัณฐ์จะเป็นยักษ์ แต่ในวรรณคดีอนุโลมให้ทศกัณฐ์เป็นมนุษย์ ด้วยเหตุนี้ในงานจิตรกรรมฝาผนังจึงเป็นรูปลักษณ์ที่ท่อนบนเป็นมนุษย์ ส่วนท่อนล่างเป็นปลา คือกลายเป็นนางเงือก ชื่อว่านางสุพรรณมัจฉา ความสัมพันธ์กับหนุมาน การสังวาสของหนุมานกับสุพรรณมัจฉา พระรามได้มอบหมายให้หนุมานและนิลพัทพาพลวานรไปถมมหาสมุทรเพื่อทำถนนไปสู่กรุงลงกา เมื่อทศกัณฐ์ล่วงรู้เข้า จึงสั่งให้สุพรรณมัจฉาและบริวารคือฝูงปลาคาบก้อนหินของฝ่ายพระรามไปทิ้งเสีย ทำให้การถมถนนไม่เป็นผลสำเร็จ หนุมานจึงเกิดความสงสัย จึงดำลงไปใต้น้ำ พบนางสุพรรณมัจฉาและฝูงปลากำลังคาบก้อนหินไปทิ้ง หนุมานโกรธแค้นมาก จึงชักตีออกไปฆ่านางสุพรรณมัจฉา แต่ท้ายที่สุดหนุมานก็เปลี่ยนทัศนคติแปลเป็นความรักต่อนาง หนุมานเกี่ยวพาราสีและร่วมสังวาส นางสุพรรณมัจฉาก็เลิกก่อกวนการสร้างถนน แต่ก็ทำสำเร็จ ต่อมานางสุพรรณมัจฉาได้ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชื่อมัจฉานุ เป็นลิงแต่มีหางเป็นปลา นางสุพรรณมัจฉาเกรงว่าทศกัณฐ์ผู้เป็นบิดาจะล่วงรู้ว่านางได้เสียกับหนุมานแล้ว จึงนำบุตรมาทิ้งไว้ที่ชายหาด ซึ่งต่อมามายราบได้นำไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของหนุมานพอสังเขป ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ